ก็สวัสดีนะครับผม FC Mobile อี เอ Sport to the Game ก็เริ่มด้วยโหมดผู้จัดการนะครับ ก็โหมด Manager นะ ก็ทีมเชลซีนะ เชลซี สองพันยี่สิบสี่ไง ก็เป็น ไอ ดี ที่ปล่อยไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอัดคลิปไว้เมื่อวานนะ เพิ่งมาตัดวันนี้ก็เลยลงวันนี้เลยละกัน ก็เริ่มเกมนะครับ เจอกับพวกพี่ๆ นี่ โอ้โห ก็พอได้นะ แต่เรา โอ วี อาร์ เราสูงกว่าเยอะ เนี่ย เจอลาเวียเทนสามสิบ ต้องยิงแล้วล่ะ ก็ผมจะกอไปช่วงที่มีสกอร์เลยนะครับ แบบใกล้จะมีสกอร์นะ ก็ลูกแรกนะครับ นี่ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ เอ็นคุณครู เอ็นนักเรียน เอ็นคุณครู เนี่ย มุกนี้ว่ะ เรียบร้อย ลูกแรก ก็จะใช้การโต้กลับ คือแท็กติกอะไรก็เท่านั้นแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะใช้แท็กติกอะไรนะ ก็ใช้โต้กลับแล้วกัน ดูจากสถานการณ์จริงนะ การโต้กลับของเชลซีเนี่ย เฮ้ย ลูกที่สอง ลูกที่สอง นี่ ตอเรสรับจบ ก็จะไวหน่อยนะ ตั้งแต่ตัดคลิป <laughs> นึก ผมนึกถึงตอนตัวเองที่ช่วงก่อนจะตัดคลิปนะว่า <laughs> อัดลงดิบๆเลย <laughs> พอเริ่มตัดคลิปได้ก็ดองคลิปนะ แล้วมั่วไปหมดเลย ก็พยายามตัดให้มันกระชับนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาไป ก็จบครึ่งแรก สองศูนย์ เนี่ย มัวแต่ชวนคุย ก็ค่อยๆปรับไป ซาวเซล ซาวยังไม่ค่อยใส่ นี่จังหวะนี้ จะยิงติด ลาเวีย ใคร โจโค ส่งให้ เฟอร์นันเดส เรียบร้อย สามศูนย์ว่ะ หวานเจี๊ยบ จังหวะนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องเร่งเสียงเกมนะ เพราะว่าตอนตัดเสียงมันเบานะ อะไร นี่ หลังๆจะไม่ค่อยตัดไอ้นี่ละ ตรงฉากขั้นนี่นะ นี่ เอฟ ซี กอไปเลย ขี้เกียจตัด <laughs> ผ่านไป เฮ้ย จังหวะนี้ โอ้โห โล่งจัด โอ้โห โดนมหาเทพ โอริกี นี่ อืม อันนี้เนี่ยเป็นสีซอ เอ้ย สีไวโอลีนนี้ป่ะ โอ้โห โคตรโล่งอ่ะ กองหลัง คูคูเรย่าไปอยู่อะไรตรงนู้น โอ้โห สาเทให้ตั้งเยอะนะ ก็จบเกมนะครับ สามหนึ่ง ไอ ดี นี้เชลซีก็ ปั้นมาก็โห น่าจะสองเดือนได้นะ เพราะว่ามันปล่อยไม่ค่อยออกนะ ไอ ดี เชื่อมเกมเซ็นเตอร์ใน iPhone นะครับ แล้วก็ผมทำการสลับ ไอ ดี นะ ไปเชื่อมเฟซแล้วก็ไปเชื่อม Google Play Game ได้นะ โอ้โห ดูเดือดก็ นี้ก็จะเป็น เอ็น คุณครู เอ็ม วี พี นะครับ นี่ ก็จบด้วย สามหนึ่ง ก็ ต่อด้วยโหมดต่อไปเลยครับ ก็จะเป็นโหมด ดวลใช่ไหม โหมดตัวต่อตัวนะ Head to Head ป่ะ ก็ ประมาณนี้ เจอทีม โอ วี อาร์ เก้าสาม แต่เหมือนเขาเป็นตัวเก่าอะ แสดงว่าเป็น ไอ ดี ที่เขาเล่นมาตั้งแต่แบบช่วงเกมออกมาดีดีเกมใหม่ๆนะ ก็เริ่มเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้โจโค โจโคยังไง ยังไง ก็ช่วงแรกยังไม่กอนะครับ เพราะมีประตู เอ๊ะ มีประตูตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะ โจโคเลี้ยงมาอย่างนี้ อือหือ บอกเลยว่า หวานเจี๊ยบ <laughs> ทำเสียงไม่เหมือนน้าแมวเลย น้าแมวหวานเจี๊ยบ ก็ลูกแรกสวยงาม แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็จะกอเร่งกอนะ คูณห้าไป มันก็จะดูแบบว่องไววืบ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 หน่อยนะ ดูแบบนินจาหน่อยนะ ก็ผมพยายามทำเกมนะ แต่เขาก็ tackle ได้หมดเลย ไม่ได้ได้หมดดิก็ส่วนใหญ่จะ tackle อันนี้นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเล่นติดเล่นไง ติดเล่น พอติดเล่นปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบว่า ไม่มีสกอร์ <laughs> ตอนแรกในใจคิดว่าน่ามันน่าจะจบสักหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะ แต่มันไม่ใช่ จะเกิดอะไรขึ้นก็ <laughs> รอชมกันได้เลย ก็ผมจะกอนะ เร่งความเร็ว จนปลายเกมนะครับ <laughs> ผมแบบตอนเล่นนี่หัวอุ่นๆเลย บอกเลยแมตช์นี้ ก็อัดคลิปไปด้วยนะ นี่ จังหวะนี้เขาได้ฟรีคิก ไม่เข้า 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 โอ้โห ชุลมุน ชุลมุน และจังหวะนี้ ลิเจม ชึบ อื้อหือ ทอบอพัดหนึ่ง <laughs> นาทีแปดแปด <laughs> แล้วผม แล้วผมกระโดดไปผิดฝั่งด้วย โอ้ เรียบร้อยเลย <laughs> คือตอนตอนที่อัดคลิปอยู่นี่หัวอุ่นเลย ถ้าถ้าถ้าอัดเสียงตอนตอนนั้นนะ ผมจะแบบ โอ้โห หัวร้อนจัด <laughs> คือทัดเลยแบบ <laughs> ตะโกนลั่นอะร้องลั่นอะ ก็เรียบร้อย ทดเวลาสองนาทีไม่ทันหรอก ในโหมดนี้ก็จบไปหนึ่งหนึ่งขำขำ <laughs> ขำขำนะ โอ้โหแม่ง มีอยู่สองลูก นาทีที่เจ็ด นาทีที่แปด เก้า โอ้โห โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับ ไอ ดี เชลซีนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็รีวิวแค่สอง สองโหมดนะครับ ต่อไปก็เป็น ไอ ดี สร้างใหม่นะ ไอ ดี นี้ก็ผมตั้งใจจะสร้างเป็นแบบว่าทีมยิงลูกไกลโดยเฉพาะเลย ไงแต่ปั้นชื่อลิเวอร์พูลไว้ก่อน เพราะว่า เผื่อจะขายในอนาคตนะ ก็ทีมลิเวอร์พูลส่วนมากมีคนจับจ้องเยอะฮะ ปล่อยออกง่ายนะครับ ก็ หลักๆผมก็ จะมาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเอาเสื้อแมนซีแล้วก็เอาแต้มนะ เอาแต้มเอาสติกเกอร์นะเอาแต้มเพื่อว่าได้แต้มมาใช่ไหมก็จะไปรับมัด ไปรับมาเชฟรีหนึ่งตัวนะ ถ้าเราผ่านตรงนี้ได้นะครับ ก็ ช่วงที่มีสกอร์ผมก็จะ นี่ นี่จะพยายาม จะใช้โกงมายิงไม่รู้คิดอะไรอยู่ตอนนั้น คอนเทนต์จัด ยากบอกเลยว่ายาก แต่ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยาก ไม่ไง นับหนึ่งแล้วนับหนึ่ง มีหนึ่งก็ต้องมีสองนะ แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด <laughs> ผมบอกเลย <laughs> ตอนมาภาคเนี่ยแบบ นี่จังหวะนี้ ใช่ไหม ยังยังชุลมุนกันอยู่ <laughs> ยังไม่มีลูกสองจนจะจบเกมอ่ะดูดิ นี่ไง จังหวะนี้ไง อันวาเรสส่งมา โอ้โห แล้วคือผมหัวร้อนจัดเลยอะ หนึ่งสาม โหแปดสิบนาที แล้วคือผมอัดคลิปด้วยไง ผมก็เลยแบบ เออ กูก็ขี้เกียจอัดต่อ ก็ได้แบบฝืนเล่นนะ อันนี้ผมฝืนเล่นแบบ คือต้องทำให้ได้สองลูกอะในแบบสิบนาทีอะ แล้วมันก็ อือเนี่ย คือตอนแบบ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะมาแล้วนะลูกโทษก็ ลองดูเผื่อจะเข้า นี่ไง แล้วก็เข้า แต่มันไม่ได้เป็นงี้ทุกครั้ง มันไม่ง่ายทุกครั้งนะ เพราะว่าผมไม่ถนัดเปิดโหม่งเท่าไหร่นะ ผมอาจจะถนัดแบบ หลอกล่อบอทให้งงงแล้วเราก็ยิงเข้าไปเนี่ย เอ้ย จังหวะนี้เราตัดบอลได้ก่อนครับ ก็โอริกีก็ อื้อหือ เกือบ เกือบ เกือบยังไง เกือบหลับ แต่กลับมาได้ โอ้โห ว่าสามสามว่ะ มันว่ะ แมตช์นี้ <laughs> แต่มันต้องยิงอีกลูกไง ประเด็นคือมันต้องยิงอีกลูก ก็คือผมจะบอกว่าผมทำไม่ได้ว่ะ <laughs> มันเป็นลูกที่ยากเหลือเกินนะ ดูดิ ก็ผมจะเริ่มกอคลิปนะ ก็มันจบอะ คือ เก้าสิบ นาทีมันจบไม่ได้นะ ก็เรียบร้อยนะ กำลังทำเกมนี่ คิดว่าทัน คิดว่าทัน แต่เรียบร้อยไม่ทันนะ บอกเลยว่าเรียบร้อย ต่อไปก็จะกอนะ กอแบบไวๆเลยก็ คือมันทำอะไรกันไม่ได้อะ <laughs> ทด ทดเวลาเนี่ย โอ้โห ถ้าผมยิงหักหน่อยนะเมื่อกี้นะ เข้าแล้วนะ แต่แบบ ไม่รู้นะ ตอนบังคับมันหัวร้อนไง มันหงุดหงิดไง พอหงุดหงิดเราจะเสียสมาธิแล้วเราก็จะหลุดอะเนี่ย เนี่ยเราชอบหลุดอะ พออยู่ใกล้ๆแล้วก็หลุด ลืม คือพอไปใกล้ๆผมจะแบบ ถ้า ถ้าช่วงที่ลดนะ ผมจะลืมว่าต้องยิงยังไงไง <laughs> บางทีกด กดยิงเป็นกดส่งนะ ไปกดมั่วไปหมดละ นี่ไง ก็เริ่มจากลูกโทษไป ก็นับหนึ่ง ต่อไปผมก็จะกอนะ กอให้มันไวขึ้นนะ ก็ยิงคมๆไป ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า พุ่งถูกบ้าง พุ่งผิดบ้างนะ นี่พุ่งผิด แล้วผมก็ต้องยิงให้เข้าทุกลูก โอ้โห แบบดูเดือดเหลือเกิน ดู อื้อหือ พุ่งผิดพุ่งถูกกับผมอะ มีหวิดหวิดนะ หวิดหวิด ลูกที่แปดแล้วมา เก้า นับไปเรื่อยๆ <laughs> หมวดนี้หมวดเดียวแม่งยิงกันยับ ทำภารกิจ quest แบบยิงสามสิบลูกได้เลยนะ พอแมตช์เดียวนี่ก็ยิงสิบกว่าลูกแล้ว ไป คนดูไม่ท้อ คนล้อก็ล้อไม่เลิกไง หยอก ไป ลูกที่สิบเอ็ด <laughs> ลูกที่สิบสอง มันถ้ามันมียี่สิบลูกมันก็คงยิงเข้ายี่สิบลูกอะมา ฝึกความอดทนเอาหมวดนี้ หมวดนี้มา ยังไง ฮึบ อืม ไม่ต้องเซฟอ่ะ อันนี้ก็ผมแคปหน้าจอนะ มันก็เลยจอมืดนะ ก็จบกันไปครับโหมดนี้ก็ โชคโชน บอกเลยว่าโชคโชนโหมดนี้ ใครที่ยังไม่ผ่านก็ลองไปเล่นดูนะ <laughs> โคตรตึงมือใหม่ ก็อันนี้เป็น ไอ ดี เพิ่งสร้างนะครับ สร้างเมื่อคืนนะก็ ไม่มีอะไรมากครับ เตรียมทำทีมนะ ก็ผมจะใช้แผน สี่ สาม สาม นะครับ แต่ว่า เอส ที ผมจะใช้ สาม ตัวหน้านะ แล้วก็ ซี เอฟ ผมก็จะใช้ สาม ตัวหน้านะ ส่วน เอ้ย กอง กองกลางผมจะใช้ ซี เอฟ สาม ตัว ส่วน กองหลังผมจะใช้ ซี เอ เอ็ม สี่ ตัวนะครับ ก็โหมด แผน สี่ สาม สาม นะ อาจจะปรับแผนนิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวดูอีกทีครับ ตามความเหมาะสมก็ อืม ประมาณนี้ผมจะดูตรง ลูกยิงไกลนะฮะ แล้วก็พลังยิงนะครับ วันนี้ก็จะเร่งความเร็วไปนะ อาจจะมีเสียงหมาเห่าก็ต้องขออภัยนะ เห่าดังจังวะ ก็นี่นะครับ ผมจะ ซื้อเน้นซื้อนะ จะไม่ค่อยตีเม็ดเท่าไหร่ เพราะว่าจะซื้อเม็ดแดงมาเลยแล้วก็ ประมาณนี้ ไม่ก็ซื้อเม็ดแดง ไม่ก็ซื้อเม็ดม่วงนะ ก็จะอัพเป็น sniper นะ เน้นยิงไป เพราะว่ามันมีพลังยิงกับยิงลูกไกลนะ ผมว่ามันจะช่วยให้ยิงเข้า มีโอกาสสูงที่ยิงเข้า ถ้าเราใช้สิบตำแหน่งก็ คอนเทนต์ที่จะทำเป็นยิงครึ่งสนามก็ น่าจะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ในมุมมองผมนะ แต่ว่าผมจะใช้นักเตะที่ O โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ขึ้นไป แต่ไม่เกิน แปดสิบเก้า นะ จะใช้นักเตะ โอ วี อาร์ ไม่เกิน เก้า เอ้ย ประมาณไม่เกิน แปดสิบเก้า ใช่ไหม เพราะว่า เก้าสิบ มันใช้มาเชตีไง ผมกลัวว่า มันจะ ไปแบบหัวร้อนไง หัวร้อนใช้มาเชตีไง ก็เลยแบบใช้นักเตะ โอ วี อาร์ ไม่เกิน แปดสิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นท่า skill นะครับ หลักๆทุก ไอ ดี นะครับ ที่ผมจะทำนะ ก็ผมจะใช้ท่า skill รูเล็ตนะครับ แล้วก็ heel chop แล้วก็ขยับหลอกหลบหอกนะครับ ประมาณนี้ มันเป็น skill ผมว่ามันเป็น skill สามดาวที่ อาจจะ ทำให้ทีมสมดุลขึ้นนะ ในมุมมองผมนะ เพราะว่า เวลากดใช้มันกดใช้ได้หลายตำแหน่งไง บางทีกองกลางส่วนใหญ่ก็จะสามดาวใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนคนไหนเล่นเน้นกองหน้านะ ก็ ใช้ skill สี่ดาวห้าดาวได้นะ ผมไม่ได้ว่านะ ผมแค่ว่าแนะนำอาจจะแนะนำมือใหม่นะ ที่แบบ มีตัวแบบไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะ ส่วนมากตัวส่วนใหญ่มันจะเป็น skill สามดาวนะครับ แล้วก็กองหลังส่วนมากก็จะเป็นสองดาวนะ แต่กองหลังบาง กองหลังสมัยใหม่ก็จะมีพวกสามดาวงี้ก็มีนะ ก็ผมก็เลยเลือกท่า skill ที่ใช้สามดาวนะครับ รูเล็ตก็เหมือนคล้ายๆกับซีดาน turn นะครับ แล้วก็ heel chop นี่ก็คล้ายๆโรนัลโด chop นะครับ หรือว่า ซี อาร์ เซเว่น นะ ที่ตอกส้นด้านข้างหลังนะ ส่วนขยับหลอกแล้วหลบออกนี่ผมอาจจะดูเหมือนแบบ ใครอะ โรนัลดินโญ่ป่ะ หรือว่าเมสซี่อะไรเงี้ย คล้ายๆนะ แต่จริงๆ ถ้า skill สี่ดาวมันพิ้วกว่านะครับ สี่ดาวห้าดาวมันพิ้วกว่านะ แต่ นี่ก็อย่างว่านะเรายังมือใหม่นะ ก็ผมก็คงแนะนำสามดาวนะครับ ส่วนมากผมจะกด ลูกศรซ้ายกับบนมากกว่าครับ แล้วแต่ใครถนัดนะ เพราะว่าล่างไม่ค่อยได้กดนะ ก็เลยแบบใช้สองดาวไปก็เลยไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะ แต่ถ้าใครแบบอยากฝึกทักษงทักษะอะไรเงี้ยก็มาลองฝึกกันได้นะ แต่ว่ามันต้องซื้อท่า skill นะ ท่าละ หนึ่งพัน เพชรนะ ก็ลองดูครับ ไม่เสียหายนะ ก็ถือว่าได้ฝึกมือไปนะ ผมว่านะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดต ไอ ดี นะ ยิงไกล รอชม